สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกเทียนทองมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวที่ใช้อยู่นะคะก็คือเส้นละสามสิบเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันแล้ววัดลงไปนะคะ ที่ความยาวเก้าเซนติเมตรค่ะ วางลงไปค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เป็นฐานปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เส้นที่สอง ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบน เอามาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ ต่อมาเส้นที่สามค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องนะคะ เส้นที่สามจับตรงรอยพับ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบน เอามาคล้องนะคะ เส้นที่สอง เส้นต่อมาค่ะ เส้นที่สามจับตรงรอยพับนะคะ สอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านเส้นหนึ่งมา ดึงเส้นริบบิ้นนะคะ เส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะ กางออกรวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวา สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ แม่เหมียวนะคะจะทำนะคะ จากเส้นนี้เส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบน ให้พับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมา เส้นต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวานะคะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ เราพับกลับลงมานะคะ แล้วก็บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ขึ้นมาวนทั้งหมดสี่เส้นแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ เส้นที่อยู่จากทางซ้าย ให้พับนะคะ ปลายริบบิ้นเฉียงมาทางขวา สองเส้นคู่แบบนี้แล้วจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เส้นที่เราทำอยู่ก็คือเส้นสีเหลืองจากซ้าย เอาสีเหลืองขวานะคะ หลบเข้ามาด้านในค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นสีเหลืองนะคะ ชี้มาจากทางขวาอีกหนึ่งรอบค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ทะลุออกไปนะคะ สองเส้นเลยค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ หลังจากนั้นเส้นนี้นะคะ เส้นที่เราทำอยู่ เอาเส้นสีชมพูหลบเข้ามาด้านในค่ะ ต่อมานะคะ ก็เฉียงปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ แล้วเราก็จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เส้นที่เราทำอยู่ก็คือเส้นนี้ เอาสามเส้นนี้หลบมานะคะ เส้นริบบิ้นนะคะ ชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ พับปลายริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือค่ะ เสร็จแล้วม้วนตรงกลางเส้นริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปตรงกลางสีชมพูค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ ดึงออกมานะคะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นริบบิ้น เส้นสีชมพูค่ะ เส้นที่อยู่ด้านบนสุด เอาสองเส้นนี้หลบมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนค่ะ หลังจากนั้นพับเส้นริบบิ้นนะคะ ไปทางขวามือ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบนก็คือเส้นสีเหลืองค่ะ สีชมพูหลบมาก่อนนะคะ เส้นขึ้นไปด้านบนค่ะ หลังจากนั้นพับปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้เส้นสุดท้าย เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบน พับกลับลงมานะคะ หมุนเหมือนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ หมุนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในนะคะ แล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราพลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาจากทางซ้ายมือ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เหงาเหงาเหงา เหงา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  ดอกกลมเกลียว เออไม่ออก เออ รอก่อนไก่